ปลากระทิง นี่ปลากระทิงในแม่น้ำ <laughs> แม่น้ำแควนะครับตัวนี้กินแมงสาบ ตัวจะตกแมงสาบชอบกินพวก เอ่อสิ่งมีชีวิตใต้น้ำขนาดเล็กนะครับเป็นปลาไทยแท้นะครับต้อง อนุรักษ์ไว้เลยนะแต่ว่าอร่อยมากนะกระทิงหากินยากแล้วนะครับต้องมาต่างจังหวัดเท่านั้นนะครับ นี่ปลากระทิงนะครับจะดูหัวนี่นะเหมือนนกฟินิกซ์เลยนะปากแหลมๆฟันจะเล็กๆนิดเดียวตาจะเล็กแล้วก็ชอบอยู่ตามซอกหินตามอะไรเงี้ยแล้วโผล่หัวขึ้นมาคอยจับลูกกุ้งเมื่อก่อนตอนเด็กเลี้ยงกินกุ้งฝอยนะตัวจะลื่นมากแต่แป๊บนึงเมือกจะหายแล้วมันจะจับง่ายขึ้นนะ support ตัวไว้ตัวมันจะเกร็ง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 แล้วจะไหลไปต้องแบบว่าจับแบบปลาไหลจับแบบ support ไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยพอเขาเริ่มรู้ตัวนะมันจะมีเนี่ยเห็นไหมกระโดงหลังเขาจะเขาจะ เกร็งจะมีหนามขึ้นมาข้างบนเป็นเงี้ยงข้างบนทีทีทีตั้งแต่หลังหัวเป็นต้นไปนะครับหลังหัวเป็นต้นไปเสร็จแล้วมันจะขึ้นมาใหญ่ สูงสุดจะอยู่ข้างหลังแล้วก็มีข้างล่างอันหนึ่งคมมากนะครับคมคมคือเราจับปุ๊บเขาเก่งปุ๊บต่อยเลยเพราะมีหนามคมข้างหลังนี่จับไม่ได้เลยเพราะมันลื่นนะครับเราต้องจับตรงกลางกระทิง